ผักชีที่ยายปานบำรุงเอาไว้นะคะเจริญเติบโตเร็วมากใบเขียวใบงามอย่างดีเลยค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะยายปังก็จะพามาบำรุงพืชผักสวนครัวของเรานะให้ผักชีของเราเนี่ยค่ะใบเขียวใบงามใบสวยนะคะลำต้นแข็งแรงค่ะต้นไม่แคระแกรนนะคะเราจะไปดูวิธีการทำกันเลยส่วนที่ยายปานจะเอามารดพืชผักของเราวันนี้นะคะก็จะมีนะคะนมรสจืดนะคะแล้วก็จะเป็นกาแฟนะคะส่วนนมรสจืดเนี่ยค่ะจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้กาแฟก็เหมือนกันนะคะจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้เหมือนกันค่ะใช้สองอย่างนี้นะคะเราจะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะยายปังก็เตรียมน้ำไว้นะคะถังละสิบลิตรค่ะเป็นยี่สิบลิตรนะคะสองถังเนี่ยค่ะส่วนนมรสจืดของเรานะคะก็ได้มาจากธรรมชาติค่ะก็คือนมวัวนั่นเองนะคะทำให้พืชผักของเราเนี่ยค่ะแข็งแรงเจริญเติบโตนะคะใบใหญ่ใบเขียวใบงามเลยค่ะในนมรสจืดนะคะไล่แมลงก็ได้นะคะเพราะว่าในนมรสจืดนะคะเขาจะมีไขมันเป็นสารจับใบได้อย่างดีเลยค่ะปังก็จะใช้นมรสจืดใส่ก่อนเนาะยายปังก็จะเอาใส่นะคะครึ่งกล่องถังละครึ่งกล่องค่ะกับน้ำสิบลิตรก็ร้อยมลนะคะถังละร้อยมลต่อมานะคะยายปังก็จะใช้กาแฟนะคะในกาแฟนะคะเขาจะมีไนโตรเจนมีฟอสฟอรัสมีสารอาหารมากมายเลยทำให้ดินของเราร่วนซุยรากพืชหาอาหารได้ดีลำต้นแข็งแรงใบเขียวใบงามป้องกันแมลงได้ด้วยนะคะยายปังก็จะเอาใส่ลงไปนะคะถังละครึ่งซองค่ะถังละครึ่งเนาะนะคะครึ่งซองถังละครึ่งซองนะคะใส่นี่ครึ่งหนึ่งถ้าเกิดท่านผู้ชมมีพืชผักสวนครัวนะคะปลูกอยู่ในกระถางไม่มากเราก็จะใช้ไม่เยอะนะคะน้ำสิบลิตรนมครึ่งกล่องกาแฟครึ่งซองนะคะแล้วก็คนนะคะกาแฟให้ละลายให้ดีค่ะกับนมเนี่ยค่ะให้เข้ากันให้ดีเลย สูตรนี้นะคะเราก็จะใช้รดกับพืชผักของเราได้ทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะใช้รดได้หมดเลยค่ะ ยายปังก็คนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะไปรดกับพืชผักของเราได้เลยค่ะ ส่วนปุ๋ยที่เราทำได้นะคะเราก็จะใส่บัวรดน้ำนะคะ ใช้รดได้เลย ยายปังก็จะใช้รดนะคะอาทิตย์ละครั้งค่ะ ไปกินได้แล้วนะคะเจริญเติบโตเร็วมากเนาะ แล้วก็ไม่มีแมลงมารบกวนผักชีของยายปานเลย เป็นต้นกล้าอ่อนเล็กๆแบบนี้นะคะยายปานก็จะใช้ใส่แก้วนะคะหรือจะใส่อะไรก็ได้ค่ะเทรดราดแบบนี้เลยให้ดินเขาชุ่มอะค่ะ ถ้าเกิดเราใช้บัวรดแรงๆต้นเขาก็จะล้มได้เนาะ รดให้ชุ่มเหมือนกันนะคะ โอ้ เขียวงามมากเลยนะคะต้นกล้าอ่อนเล็กๆแบบนี้ส่วนต้นที่ยายปานหว่านเอาไว้ตรงนี้นะคะโอ้โหเป็นเมล็ดผักกาด นะคะเมล็ดเขาเหลือยายปานก็เอามาโรยไว้ ว่าเขาจะขึ้นไหมเขาก็ขึ้นอย่างงามเลย เห็นไหมคะเขียวงามมากเลยผักชี เนาะ เนี่ยค่ะกำลังเจริญเติบโตถ้าเกิดเขาเติบโตแล้วนะคะเขาก็จะเหมือนกระถางนี้เลยนะคะที่ยายปานเก็บไปกิน แล้วเนี่ยค่ะ ผักสลัดนะคะที่ยายปานปลูกไว้นะคะ กำลังเจริญเติบโตเลยนะคะใช้รดได้เลยค่ะ ทำให้พืชผักของเรานะคะแข็งแรงนะคะ เป็นสะระแหน่นะคะที่ยายปานปลูกไว้นะคะใช้รดได้เลย หอมนะคะใช้รดได้เลยค่ะ หว่านเมล็ดผักเอาไว้นะคะถ้าเกิดต้นไม่เขียวไม่งามนะคะต้นแค่แก่นก็รดได้นะคะใช้รดเลยค่ะอันนี้ยายปังก็ยังไม่ได้แยกต้นกล้า ลงปลูกในกระถางเนาะ เนี่ยค่ะแต่ก็ต้นเขาก็เขียวอยู่นะคะแต่เราก็บำรุงเอาไว้เลยค่ะ ผักชีเหมือนกันนะคะผักชีของใครนะคะถ้าเกิดไม่งามต้นแคะแกนนะคะใบเหลืองใบไม่เขียวใบไม่งามนะคะใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะลองไปทำใช้ดูนะคะใบเขียวใบงามนะคะที่จะปานใช้รดเนาะถ้าเกิดเราไม่มีนมนะคะเราใช้น้ำซาวข้าวเนี่ยค่ะแทนได้เลยนะคะมาดูกล้วยไม้นะคะออกดอกสวยมากเลยนะคะยายปังก็จะใช้รดเลยนะคะรดลงไปในกระถางเลยค่ะดอกสวยมากเลยนะคะนี่นะคะโอ้โหแตกเนี่ยค่ะแตกหน่อแตกกอออกมากอใหญ่มากเลยใช้รดได้เลยนะคะสูตรนี้นะคะก็ทำไม่ยากเลยค่ะก็มีกาแฟกับนมแค่นั้นนะคะลองไปบำรุงพืชผักสวนครัวของเราดูนะคะผักชีนะคะเจริญเติบโตเร็วมากเลยนะคะแล้วก็ใบเขียวใบงามได้อย่างดีเลยค่ะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ